อ่าสวัสดีค่ะ ต่อจากเมื่อวานนะคะ เรื่องของกำลังพระเคราะห์นะ กำลังพระเคราะห์ก็คือ อ่า ที่บอกว่ามีกำลังพระเคราะห์ ระดับสามระดับคือระดับดีที่บอกว่าเก้า สิบเอ็ดคือดี นะแล้วก็สิบสี่ แล้วก็สิบหก แล้วก็สิบแปด แล้วก็สิบเก้าอันนี้คือระดับดีถ้าในดวงของใครกันแล้วแต่เราถอดรหัสมาแล้วได้พระเคราะห์กำลังพระเคราะห์ที่ระดับดีๆอย่างนี้ อ่าลักษณะจะตั้งตัวได้เร็วนะนะพระเคราะห์อย่างนี้ทีนี้กลางๆพระเคราะห์กลางนะเราต่อจากเมื่อวานนะคะพระเคราะห์กลางคือมีห้าดาวพฤหัสแล้วก็ดาวอาทิตย์หก นะแล้วก็สิบสาม อ่าสิบสามแล้วก็สิบห้า สิบห้าแล้วก็สิบเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบเอ็ดนี่คือกลางกลางนะคะ นะนี่เขาเรียกพระเคราะห์กำลังพระเคราะห์กลางกลางถ้าในดวงเราเมื่อถอดรหัสมาแล้วเราได้พระเคราะห์แบบนี้ก็กลางกลางพอประมาณปานกลางนะ อันอันที่ดีเนี่ยจะตั้งตัวได้เร็วอันนี้ก็กลางกลางนะช้าหน่อยช้าหน่อยแต่ก็ดีแต่ช้าทีนี้เร็วนะระดับเร็วก็คือดาวอังคารดาวพุธแต่พุธเนี่ยมันพุธหลอกลวงไงลูกนะแล้วก็ดาวเสาร์ เจ็ดแปดแล้วก็ดาว ราหู อ่าดาวดาวเสาร์นี่เสาร์นี่เสาเล็กนี่กำลังเสา เสาเล็กเสาใหญ่และ เสาและราหู ราหูก็มีสองนะราหูมีแปดกับมีสิบสองเสามีสามหนึ่งเสานี้กับเสาสิบกับเสายี่สิบนี่ก็เรียกกำลัง กำลังสองเลยเสากำลังสองเลยแปลว่าหนักสุดอันนี้ อันนี้ถ้ามีในดวงของใครก็แล้วแต่ระดับระดับเลวเนี่ยกลางดีกลางเลวระดับเลวเนี่ยโอ้ยลำบากชีวิตลำบากมากเหนื่อยแสนสาหัสเลยลูกบางคนก็ เขาเรียกเหมือนมีกรรมอะนะเนี่ยเนี่ยพระเคราะห์ถ้าเราถอดรหัสมาแล้วเราได้พระเคราะห์อะไรก็แล้วแต่อยู่ในดวงชะตาของเรานี่เขาเรียกกำลังของพระเคราะห์นะคะ อ่านะต่อจากเมื่อวานที่เราเรียนเรื่องกำลังพระเคราะห์กันไปทีนี้กำลังพระเสาร์นะ กำลังพระเสาร์จึงทำให้บุคคลผู้อยู่ใต้เลขนี้ชีวิตมักจะระทมขมขื่น หรือทรมานด้วยโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนหรือปัญหายุ่งยากภายในครอบครัวและวุ่นวายบางคนมีหนี้มีสินพอกพูนมากจมอยู่ในห้วงทุกข์มากน้อยอยู่ที่บุญและการกระทำของเราอีกชั้นหนึ่งนะนี่คือกำลังพระเสาร์กำลังพระเสาร์ก็คือกำลังสิบนี่แหละนะอันนี้ นะ ทีนี้กำ ดาวกำลัง สิบเอ็ดราชาโชคสิบเอ็ดนี่หมายถึงอาทิตย์ขึ้นสองดวงนะราชาโชคหมายถึงความสะดวกความสบายได้โชคได้ลาภทำอะไรก็มีแต่คนช่วยเหลือสนับสนุนพระเคราะห์นี้เป็นเครื่อง พระเคราะห์นี้เป็นเรื่องของบุญเก่านะเหมือนกับเราทำบุญเก่ามาแล้วบุญเก่าก็จะจะมาทำให้เราได้อะไรได้ง่ายๆทำอะไรจะได้อะไรง่ายๆได้รถได้บ้านได้งานอะไรก็แล้วแต่ได้มาง่ายๆนะราชาโชคเนี่ยแปลว่าได้เพราะบุญเก่าที่เราทำมาทำมาดีมากแค่ไหนก็ได้เท่านั้นแหละ ในนี้กำลังพระราหูกำลังพระราหู อ่าทำให้จะขาดสติมักโลภโกรธหลงได้ง่ายลุ่มหลงมัวเมาหูเบาเชื่อคนง่ายหลงผิดคิดผิด เดินทางผิดนะราหูมันมีสองด้านนะถ้าราหูไม่ดี ถ้าราหูไม่เสียนะไม่เสียก็หมายถึงในในดวงเขาไม่ไปชนดาวดาวเสียนะเราต้องผูกดวงนะถึงจะรู้นะ ก็จะได้โชคได้ลาภนะราหูไม่เสียเนี่ยราหูจะให้โชคได้ลาภนะ จะได้จากการเสี่ยงแต่ถ้าราหูเสียเสียมันต้องไปชนในดาวเสียเสียจะถูกหลอกนะหรือหลงผิดหรือคิดผิดนะนั่นคือดาวพระเคราะห์กำลังพระเคราะห์ราหู นี่พอทำมังพระเคราะห์ราหูเสร็จแล้วนะเราก็จะมาที่ดาวสิบสาม สิบสามนั่นหมายสิบสามนี่คือมหาอุดนะ ให้คุณสูงส่งในหน้าที่การงานนะเป็นระดับผู้จัดการหรือเป็นเจ้าของกิจการนะทำการแข่งขันอะไรก็จะชนะมักจะได้ รับผลสำเร็จนะ ต่อมาเป็นกำลังสิบสี่ สิบสี่แปลว่ากำลังจักรพรรดิ นะสิบสี่กำลังจักรพรรดิหมายถึงเกียรติเครดิตชื่อเสียงบ่งบอกถึงความรุ่งโรจน์และความมั่นคงของชีวิตนะดาวจักรพรรดินะหมายหมายถึงเกียรติจักรพรรดิ อ่าสิบห้ากำลังของสิบห้ากำลังพระจันทร์นะ ทำให้มีเสน่ห์และเป็นคู่มิตรไม่ว่าจะทำอะไรก็มีคนช่วยเหลือสนับสนุนตลอดเวลานะ สิบหกนะกำลังพระเคราะห์สิบหก อันนี้ฟุกนะพระเคราะห์นี้ใครมีในดวงมักจะฟุกฟุกไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องเหนื่อยมากกำลังโสรสเขาเรียก มหามงคลหมายถึงความมั่งคั่งร่ำรวยความมีโชคลาภฟลุกฟลุกไม่ต้องดิ้นรนมากนะดาวนี้เป็นดาว บุญกับบุญมีบุญเหมือนกัน กำลังสิบเจ็ดกำลังพระพุธอ่าหมายถึงการติดต่อสื่อสารการการพูดการค้าขาย สิ่งพิมพ์คอมพิวเตอร์สัตว์เลี้ยงของกินเสื้อผ้า นะ กำลังสิบแปดนี่มหาจักรพรรดินะสิบแปดนี่แปลว่ามหาแปลว่าใหญ่กว่าสิบสี่นะ อ่าหมายถึงการต่อสู้หมายถึงอำนาจด้วย หมายถึงการต่อสู้ใช้อำนาจมีทรัพย์สมบัติตลอดจนเกียรติยศชื่อเสียงสูงส่งกว่าจะได้มาต้องต่อสู้อย่างหนักเป็นดาวผู้นำและผู้มีอำนาจนะสิบแปดนะนะแล้วก็ยังมี ดาวอีกนะเอาให้เอาไว้หมดไปเลยนะวันนี้นะยังเหลือสิบเก้า อ่าสิบเก้ากำลังของพระ พระฤหัสบดีนะหมายถึงการเรียนการศึกษาการศาสนาความยุติธรรมโครงการระยะยาวนะ เอาพระเคราะห์กำลังสิบเก้า พระเคราะห์ยี่สิบเหมือนที่อาจารย์พูดตะเกียพระเคราะห์ยี่สิบเนี่ยกำลัง ยี่สิบนี่คือเลข พระเสาร์กำลังสองก็เรียกพระเสาร์กำลังสองนะ หมายถึงโทษทุกข์แสนสาหัสเกิดคดีความเจ็บป่วยพลัดพรากจากที่อยู่อาศัยในดวงของใครมีก็ต้องระมัดระวังนะคะ กำลังพระศุกร์นะยี่สิบเอ็ดคือกำลังของพระศุกร์หมายถึงการเงินธนาคารศิลปะของสวยงามของสำเร็จรูปบันเทิงเริงรมย์ทุกชนิดนี่ดาว กำลังของพระศุกร์นะวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องกำลังพระเคราะห์กันนะคะเพราะทุกๆปีของแต่ละปีพระเคราะห์แต่ละ องค์จะมาอยู่กับเราหนึ่งปีแล้วถัดไปก็มีพระเคราะห์แต่ละ แต่แต่ละปีแต่ละปีเปลี่ยนไปจ้ะ นะสวัสดีค่ะ